ก็ขอให้กุศลจิตของเธอที่มีความตั้งมั่นอยู่ในความดี จงเป็นที่พึ่งพาอาศัยในใจของเธอทุกเมื่อ ทำให้ใจของเธอไม่ว่าจะถูกอกุศลกรรม ทำให้ความรู้สึกนึกคิดไปในทางที่เศร้าหมองในยามใด ก็ขอให้กุศลกรรมที่เธอได้กระทำไว้ในพระศาสนานี้ด้วยความอิ่มใจดีใจ จงเป็นเครื่องปกป้องและคุ้มครองกระแสใจที่ทำให้เธอเดือดร้อนตลอดเวลา และขออำนาจของพระบารมีพระพุทธธรรมและพระอริยสงฆ์ท่านพ่อท่านแม่คุณครูบาอาจารย์เป็นหลวงปู่หลวงพ่อเป็นที่สุดพรหมและเทวดา คุ้มครองและรักษาเธอให้สิ่งที่เธอตั้งจิตเจตนาปรารถนาสิ่งใดจงสำเร็จเป็นผลตามความปรารถนาของเธอในสิ่งนั้นได้โดยง่าย จนกว่าเท้าของเธอทั้งหลาย จะได้ก้าวเข้าถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ